ดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกคนนะคะสวัสดีวันแห่งความรักด้วยวันนี้เป็นวันแห่งความรักของคนจีนนะคะนุ่นก็เลยทำหัวข้อที่ว่าวันนี้จะมีใครมาสารภาพรักคุณนะคะแล้วเขาจะสารภาพรักอย่างไรนะคะก็นี้นุ่นจะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด3กองนะคะกองที่1ครีมกันแดดกองที่2นะคะเซรั่มนะคะและกองที่3หนังสือนิยายนะคะให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ลูกดวงทุกคนหลับตานะคะแล้วก็อธิษฐานว่า ใครจะมาวันนี้ใครจะมาสารภาพรักคุณนะคะ แล้วเขาจะสารภาพรักวิธีไหนนะคะ ซึ่งเวลาเนี่ยอาจจะเป็นวันนี้นะคะหรือภายในเร็วๆนี้ก็ได้นะ น่าจะเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นขออ่านไพ่กองแรกเลยนะคะ วันนี้นุ่นทำอะไรมาให้เพื่อนๆเล่นใหม่ด้วย เดี๋ยวนุ่น มาเปิดก่อนนะคะว่า ใครนะคะที่จะมาสารภาพรักคุณ คนที่ทำงานนะคะคนที่จะมาสารภาพรักคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ทำงานของคุณนะคะหรือคนที่คุณเคยทำงานด้วยร่วมงานด้วยนะคะเดี๋ยวดูซิว่าลักษณะของเขาจะเป็นยังไง เป็นคนที่ใจเย็นนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่อาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะชอบในศึกษาในเรื่องของธรรมะหรือเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใช้คำพูดเนี่ยมีหลักการนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะสื่อสารกันบ่อยๆนะคะหรือเคยพูดคุยกันแล้วนะคะหรืออาจจะมีทัศนคติอะไรเนี่ยที่พอคุยกันแล้วมันถูกอกถูกใจนะคะ เป็นคนที่คุณรู้จักกันดีอยู่แล้วอะค่ะรู้จักกันนะคะไม่ว่าเขาจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็ใจเย็นนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆคุณอาจจะแอบชอบเขาหรือเขาแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะคะคนนี้ค่ะอาจจะมีความหลังฝังใจเกี่ยวกับความรักนะคะเคยอกหักก็ได้หรือตัวคุณกับเขาเคยคุยกันแล้วแล้วห่างกันไปก็ได้นะคะ ดูซิว่าเขาจะมาสารภาพยังไงนะคะ เขาจะสารภาพรักกับคุณยังไง สารภาพรักผ่านเสียงเพลงนะคะอาจจะมีเพลงส่งมาให้คุณฟังนะคะถ้าเขามีเพลงอะไรส่งมาหรือว่าคนที่ทำงานของคุณนะคะช่วงนี้มีใครส่งเพลงมาให้คุณนะคะอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้นะคะที่แอบชอบคุณอยู่แล้วกำลังสารภาพรักคุณอยู่ก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยมีปัญหากันมาก่อนก็ได้ หรือเขาอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ เขาจะมาดูแล take care เอาใจใส่คุณมากๆ ดูแลทนุถนอมคุณนะคะ หรือจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มการกระทำขึ้นนะคะ ทีละ step step ก็ได้ คุณลองสังเกตดูหลังจากนี้นะคะ ก็สรุปว่าใครที่จะมาสารภาพรักคุณนะคะ ก็คือคนที่ทำงานนะคะ อาจจะสารภาพผ่านเสียงเพลงนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้คุณเจอคนคนนั้นไวๆนะคะ ขอให้สมหวังในความรัก ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว add ไลน์นุ่นมานะคะ หรือใครจะสั่งซื้อครีมนะคะ ขวดละ390 บาท แต่พิเศษเดือนนี้นะคะ 2 ขวด 500 บาท add ไลน์มานะจ๊ะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนเป็นห่วงนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่กองที่2นะคะ เจลมะขามป้อมนะคะ ขนาด 30 ml นะคะ ราคา 69 บาท ทำให้คุณผิวขาวนะคะ จากการแล้ขาหนีบช่วยได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครจะสารภาพรักคุณนะคะ ใครกันนะที่จะสารภาพรักคุณ คนดัง เอ๊ะ เป็นคนดังแค่ไหนกันเชียวเนี่ยดูนะคะ เดี๋ยวนุ่นขอเช็คไพ่ยิปซีก่อนนะ คนดังคนนี้เขาคือใครคะ คนที่เคยนะคะทำให้คุณเสียใจหรือคนที่คุณเคยแอบหลงรักเขาเนี่ยแหละ หรือคนที่ทำงานเก่งมากๆทำงานหนักมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์นะคะ ในความรักหรือคนที่คุณเคยจบความสัมพันธ์ก็ได้ หรือเป็นคนที่คุณเคยพยายามนะคะ ที่จะสานสัมพันธ์กับเขาแล้วเขาก็ให้คุณเป็นแค่เพื่อนนะคะ หรือเขาเองเป็นคนที่มีตัวเลือกมีเสน่ห์ คนดังในที่นี้อาจจะเป็นหนุ่มป๊อปสาวป๊อปก็ได้นะคะ popular มีคนสนใจเยอะมีคนชอบเยอะนะคะ เพราะเขาหน้าตาดีนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนชิลๆนะคะ อาจจะเป็นนักดนตรีนักกีฬานะคะ หรือบางคนอาจจะแบบเป็นนักแสดงก็ได้นะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการประจนภัยนะคะ โดดเด่นไปที่นักร้องนักดนตรีนะคะ อาจจะคนคนนี้เป็นคนดื้อนะคะ เป็นเด็กดื้ออาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณ หรือเป็นคนที่ต่อให้อายุมากก็ยังมีความเป็นเด็กนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินเก็บทองเก่งนิสัยน่ารักนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักหรือเคยคุยกัน หรือเคยวนเวียนกันอยู่นะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ย อาจจะเพิ่งเจอกันก็ได้ แต่มันมีความรู้สึกว่ามันคุ้นเคยกันเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะสารภาพรักกับคุณยังไง เขาจะสารภาพรักกับคุณยังไง ฝากเพื่อนบอกหรือคนอื่นมาบอกนะคะ เอาไม่กล้าสารภาพรักเองอีกนะจ๊ะ ฝากคนอื่นมาบอกนะคะ จะบอกยังไงเนาะนุ่นขอเปิดหน่อยนะคะ ฝากคนอื่นมาบอกคนนั้นที่เขาจะมาฝากเนี่ยคือเป็นยังไง เขาบอกว่าไม่บอกหรอกว่าจะฝากใครมานะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวก็รู้เอง คนใกล้ตัวคุณนี่แหละ คนที่คุณคุ้นเคยนะคะ เขาบอกว่าคุณอาจจะคิดว่ารักครั้งนี้มันไม่สมหวังมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ยากนะคะ แต่เขาเนี่ยแหละจะมาอ่อยๆมาจีบๆคุณหรือก่อนหน้านี้คุณอ่อยๆจีบๆแต่มันไม่เหมือนไม่มีความพัฒนาไม่มีการแบบว่าจะสมหวังนะคะ แต่มันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยมีการมาอ่อยคุณนะคะ หรือหันมามองคุณหรือมีการแสดงออกนะคะ ที่บ่งบอกว่าสนใจนะคะ คนที่คุณเล็งๆไว้นะคะ เหมือนว่าคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เป็นรักต้องห้าม เป็นรักที่ไม่สมหวังแล้วนะคะ แต่อยู่ๆมันก็สมหวังขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ คนคนนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่จะเข้ามาสารภาพรักคุณก็คือคนดัง คนที่มีเสน่ห์ คนที่เป็นคน popular คนที่มีคนรู้จักเยอะนะคะ แล้วเขาจะฝากมายังไง ฝากเพื่อนหรือคนอื่นมาบอกนะคะ รอดูนะคะ ยังไงนุ่นก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทาสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว add ไลน์มานะคะ หรือจะสั่งซื้อสินค้าสมัครสมาชิกก็สักทักมาสอบถามได้นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต่อกันที่กองที่3นะคะ หนังสือนิยายนะ เรามาดูซิว่าใครจะมาสารภาพรักคุณ หนุ่มน้อยน่ารัก ใครคะเนี่ยหนุ่มน้อยน่ารักคุณจะได้กินเด็กนะจ๊ะ หนุ่มน้อยหรือสาวน้อยน่ารักนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีหนุ่มน้อยน่ารักมาจีบดูซิว่าลักษณะเขาเป็นยังไง เป็นคนที่โดดเด่น เป็นเดอะสตาร์ เป็นคนที่มีคนสนใจเยอะ เป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง หรือว่ามีชื่อเสียงในแวดวงของเขา หรือเป็นคนที่มีคนรู้จัก มีคนที่มีออร่าหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่มีเงินมีทองนะคะ มีความพร้อมในหลายๆด้านนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็มีความแบบ ใจร้อนอยากเริ่มความสัมพันธ์ด้วยนะคนเนี้ย เป็นคนขี้งกนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนขี้งกแล้วเปิดใจยากมากๆนะคะ เขาน่าจะมีการหยุดมองหยุดเล็งๆคุณไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วอาจจะชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงชอบคุณกระทันหันก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นหนุ่มน้อยขี้อายสาวน้อยขี้อายไม่ค่อยแสดงออกนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นคนธาตุ ดินนะคะพฤษภกันย์มังกรก็ได้ คนคนนี้เป็นคนทำงานหนักมากๆนะคะ แล้วก็เคยจบความสัมพันธ์หรือว่าเคยเลิกลากับคนอื่นไปเพราะว่า ไม่มีเวลานะคะหรือเขาอาจจะเคยคุยกับคุณแล้วเงียบหายไปก็ได้นะคะเขาเองเนี่ยเคยทำความรักพังไปนะอาจจะเป็นความรักเก่าที่เคยพังเขาเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์มีคนให้ความสนใจเขาเยอะนะ มีคนให้ความสนใจเขาเยอะแต่เขาก็ให้คนนู้นคนนี้เป็นเพื่อนหมดอะค่ะ เพราะเขาดื้อเขาเองแบบเป็นคนดื้อไม่รู้ว่ามีใครจะปรับเขาได้ไหมนะคะเพราะเราก็ทำงานเก่งด้วยแล้วก่อนหน้านี้เขาไม่พร้อมเพราะว่าเขาเองเนี่ยคิดถึงแฟนเก่าคนเก่าๆอยู่นะคะ แล้วเขาก็รอคอยใครสักคนนะคะ ซึ่งมาเห็นคุณพอดีอะคุณเป็นคนที่เข้ามาทำให้เขามีความสุขนะคะ มาทำให้เขาดูสดชื่นอีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีชอบเล่นกีฬาชอบผจญภัยนะคะ เป็นคนที่อาจจะชอบร้องเพลงก็ได้นะเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะมาสารภาพยังไง สารภาพผ่านเสียงเพลงจ้า ถ้าเขาส่งเสียงเพลงมาให้คุณหรือส่งเพลงมาให้คุณเร็วๆนี้แสดงว่าเขาเนี่ย กำลังสารภาพรักคุณอยู่นะจ๊ะ อ่ะ ก็ขอให้คุณได้เสียงเพลงจากเขานะคะเพลงผ่านเขาถ้าเขาส่งเพลงมาให้คุณหรือโพสต์เพลงอะไรในช่วงนี้ก็ตั้งประเด็นไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าหนุ่มน้อยคนนี้น่าจะ สารภาพรักคุณอยู่นะคะ เพราะอะไรขอให้คุณเชื่อค่ะคุณเชื่อกฎของแรงดึงดูดไหมคุณพยายามนะคะอธิษฐานหรือคุณพยายามบอกตัวเองซ้ำๆซ้ำๆว่าคุณชอบคนแบบนี้คนนี้คนนี้คนนี้กฎของแรงดึงดูดหรือสิ่งที่คุณอธิษฐานเนี่ยมันกำลังจะเป็นจริงนะคะแม้คนคนนั้นจะมีความแตกต่างจากคุณไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาอายุนะคะก็ตาม หรือเคยห่างกันไปในช่วงเวลาหนึ่งหรือมันเป็นความรักทางไกลหรือเป็นความรักที่เคยแบบรู้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้อะค่ะแต่ตอนนี้เหมือนมันจะมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่มันทำให้เป็นไปได้นะ อ่ะ ก็รอดูนะคะก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3ใครที่จะมาสารภาพรักคุณก็คือหนุ่มน้อยสาวน้อยน่ารักนะคะแล้วสารภาพรักผ่านเสียงเพลงนะคะรอดูนะยังไงนุ่นก็ขอให้คุณสมหวังนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหรือใครจะสอบถามนะคะเกี่ยวกับครีมกันแดดหนังสือสมัครสมาชิกนะคะแอดไลน์หรือดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนก็วันนี้นุ่นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย